สำหรับคลิปนี้ก็มี ผู้ถามมาบอกว่า นมัสการครับอาจารย์ผมนั่งสมาธิแล้วเห็นอะไรก็ติดไปง่าย หมดจำได้ดีแต่ไม่รู้ว่าจะปล่อยวางยังไง มันจำจนปวดหัวครับ อาจารย์ผมนั่งขอให้อาจารย์เมตตา ชี้ทางผมหน่อย เรื่องมันจำจนปวดหัวนี่ก็แสดงว่า เราเข้าไปตั้งสติไว้ที่ นะเหมือนกับรูปก็ดีเวทนาก็ดีสัญญาอันนี้เป็นส่วนของความมันจำได้ไปหมดก็เป็นสัญญา ในขันธ์ห้ามันอยู่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้ความจำที่จำได้ดี สติสมาธิเราดี นะไม่ฟุ้งซ่านอะไรมันก็เลยจำได้ดีเป็นคนมีพื้นฐานสมาธิ ที่ยังมีกำลังอยู่แต่ถ้าหมดกำลังเมื่อไรเดี๋ยวมันก็เบลอไปเองแหละเหมือนอายุเยอะๆแต่อุปนิสัยที่ทำมาก็คือสติสมาธิดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังยังดีการจำก็ง่ายเพราะฉะนั้น คนบางคนเนี่ยเรียนหนังสือฟังครูบาอาจารย์อธิบายเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันเข้าใจได้ง่ายเลยเพราะสติสมาธิดีคนบางคนก็ มีพื้นฐานแห่งความฟุ้งซ่านมา หรือบางคนก็โง่ คือหัวสมองทึบ บางคนก็ฟุ้งซ่าน จำอะไรก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ต้องหลายๆครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ พอเรานั่งสมาธิแล้วเจริญสติสมาธิแล้วเนี่ย เราอาจจะเห็นนิมิตเห็นสิ่งที่ละเอียด นะ แล้วก็ติด ไปง่ายไปหมดจำได้ดีไม่รู้จะปล่อยวางยังไง นั่นเป็นการเจริญสมถะในการเจริญศึกษารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้าเนี่ยอย่างนี้พระพุทธเจ้าให้มาศึกษาธรรมะก็เห็นธรรมในธรรมในข้อสติปัฏฐานสี่ก็คือนอกจากเห็นขันธ์ห้าแล้วก็ต้องเห็นมีความรู้สึก มันจะได้ทำลายอุปทานขันธ์ทั้งห้า ทำลายอุปทานนะไม่ได้ไปทำลายสัตว์ขันธ์ห้าให้ทำลายอุปทานการติดยึดนั่นเอง ตอนนี้ไม่รู้จะปล่อยวางยังไงก็เบนสติสิ อย่างเช่นเราดู นะเรา สมมติว่าความจำเนี่ยมันเหมือนกับ แก้วน้ำตาชั่งด้านซ้าย เราเจริญสติไปที่ตาชั่งด้านขวาเลย มันจำได้ดีแต่ข้างซ้ายมันก็กดลงกดลงมาถึงพื้นน่ะ <laughs> ข้างขวามันก็ถูกยกขึ้นมันเบาคราวนี้ด้านขวาเราให้เป็น แต่ที่สติไปอยู่ด้านซ้ายเอาสติมาอยู่ด้านขวาคือย้ายสติ ย้ายจาก แบ่งหรือจะแบ่งก็ได้ยังย้ายไม่ได้แบ่งจากสัญญามาให้มันมีความรู้สึกเอาความรู้สึกเนี่ยเอาไว้ ด้านขวา ของตาชั่งแล้วก็เอาสติกำหนดความรู้สึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ความรู้สึกเนี่ยมันก็อาศัยรูปอาศัยเวทนาอาศัยสัญญาอาศัยสังขารอาศัยวิญญาณก็คืออาศัยกายอาศัยใจหรืออาศัยกาย อาศัยกายอาศัยเวทนาอาศัยจิตอาศัยธรรม เราให้เบนสติมาที่ความรู้สึกมันเหมือนว่าแก้วสองใบแก้วซ้ายแก้วขวา แก้วซ้ายสมมุติว่าเป็น ความจำแล้วกันเราเติมน้ำเข้าไป มือเราก็ถืออยู่ โดยสติสมาธิที่ดีก็เติมน้ำก็เต็มง่าย อันนี้วางไม่เป็นเนี่ยก็แค่แบมือออกเนี่ย ก็แบมือไม่เป็นอีกหรือไงเราจ้องนะเราจะจับแก้วด้านขวาแล้ว ในระหว่างที่จะจับแก้วด้านขวามันก็ต้องแบด้านซ้ายก่อนมันก็ล่วงไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราเจริญสติเราเจริญสติให้ตรงความรู้สึกเลยจากแค่เห็น ในฐานกายเนี่ยเรายกเท้าแทนที่เราจะกำหนดสติที่เท้าอย่างเดียว ซึ่งมันจะเป็นอัตตา จากหยาบไปสู่ละเอียดเรื่อยๆอันนี้มันก็ยังไปยึดอัตตาแหละ แต่นี่เราในเท้าเราถ้าเรามีความรู้สึกอยู่ในการยกมีความรู้สึกวูบหนึ่งก่อนพ้นเท้าพ้นพื้นใต้ฝ่าเท้าหรือเนิบหนึ่งเหนียวเหนียว เสือกไปตั้งสติ5 นิ้วเท้าอาจจะมีความเสียวความรู้สึกหรือลมปะทะเท้าเราก็ดูน้อมไปที่ความรู้สึกที่มันมีอยู่ มันมีน้อยเราก็ดูไปตามน้อยทาให้มากๆมากๆเจริญสติอยู่กับความรู้สึกมากๆในการเดิน เดี๋ยวสติมันมากเข้าเป็นมหาสติความรู้สึกมันมากขึ้นไปเองพอความรู้สึกมากปุ๊บมันจะไปละการยึดมั่นถือมั่นในเท้าเอง นี่วิธีการปล่อยวางก็คือว่าเจริญสติเบนสติใหม่ แทนที่เราจะไปอยู่ว่าเห็นอะไรจำง่ายไปหมดเนี่ยเราเบนสติให้มีความรู้สึก อยู่กับความรู้สึก ถามว่าเมื่อเราเจริญสติให้อยู่กับความรู้สึกแล้วไอ้สัญญาเดิมของเราที่มันเคยเห็นง่ายจำง่ายเนี่ยมันยังปรากฏไหมมันก็ยังปรากฏ แต่มันจะไม่ยึดต่อไปเพราะว่าเรากำลังฝึกฝืนในการเบนสติมาที่ความรู้สึก นะแล้วมันพอความรู้สึกมันมีสติมากเข้ามีสติแล้วก็เป็นมหาสติจนกระทั่งความรู้สึกมากเข้าก็ปุ๊บมันก็จะไปสลายเองสลายการยึดมั่นถือมั่นใน ไม่สนใจในเรื่องของความจำมันนั่นเอง ความจำที่มันมีอยู่เนื่องจากเราประกอบเหตุเนี่ยเราไปรับเรื่องเข้าตั้งตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็มาสู่ใจมันมาจำอยู่ในใจ ซึ่งเป็นส่วนของสัญญาเจตสิกนั่นเอง จิตเราเข้าไปสัมผัสกับความจำมันนี้ถ้าเราไปเน้นกำหนดสัญญาเป็นอารมณ์ปุ๊บมันก็เป็นแบบสมถะ เหมือนเราระลึกนึกถึงพุทโธพุทโธพุทโธหนึ่งพุทโธสองพุทโธสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้ง นะมันก็สติของเราเนี่ยก็ยังไม่เต็มอยู่ที่พุทโธยังไม่มีกำลังอยู่ที่พุทโธ นอกเราภาวนาพุทโธแล้วมีสติ100 ครั้งเข้าไปสักพักครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งพลังมันจะมากเข้าเรียกว่าสติพละแล้วก็เป็นสมาธิพละ ก็นี้อัตตามันก็สูงขึ้น นี่เห็นไหมเราภาวนาพุทโธมันไปยึดอัตตาไง ก็นี่ไอ้ความจำได้ในพุทโธมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกลายเป็นแคล่วคล่องชำนาญถ้าเราก็ไปยึดพุทโธอย่างหยาบๆเป็นคำพูดว่าพุทโธเข้าไปอีกมันก็เป็นการประกอบเหตุขึ้นไปอีกมันก็จะเกิดความเครียดแหละคราวนี้ แต่ถ้าเราภาวนาพุทโธแบบปล่อยวางแล้วมันก็จะหาย แต่ก็ยังมีภาวะกังวลนอกจากเราเลิกภาวนาพุทโธเราก็จะเห็นผล ก็คือความสงบที่เกิดจากเราภาวนาพุทโธนั่นเอง พระจุลบัณฑกเนี่ยพยายามจำ คาถาที่ผู้พี่ชายพระมหาบัณฑกสอนให้อยู่เป็นพรรษาพรรษา อยู่หลายเดือน ปรากฏภาวนาไม่ได้สักทีคาถา4 บาทหรือก็ ประมาณเนี่ย2 บรรทัด ตีถ้า2 บรรทัดสมมตินะเอาสมมติว่า2 บรรทัดมันมาก ภาวนาพยายามจำยังไงก็จำไม่ได้ อันนั้นก็ ไอ้คนที่บารมีเริ่มเต็มแล้วเนี่ยมันทำอะไรมันชักจะล้นมันชักจะวางหมด หรืออายุมากๆเขามันผ่านชีวิตมาเยอะแล้วเนี่ยฟังอะไรเดี๋ยวก็หลงหลงลืมลืมบางทีมากจัดจนกระทั่งจำกลับบ้านไม่ได้ก็เรียกว่าสมองฝ่อสมองเสื่อม ความจำบางทีความจำดีๆเนี่ยตอนที่อายุน้อยๆความจำดีเนี่ย แล้วพออายุมากๆเข้าความจำมันเริ่มสั้นลงสั้นลงเพราะมันรับเรื่องมามาก มันจะมีระยะหนึ่งที่มันจำง่ายอะไรเนี่ยเพราะว่ากำลังสติสมาธิของเรายังดีอยู่กำลังจิตของเรายังดีอยู่ เนี่ยเหมือนข้าพเจ้าเนี่ยถ้าวันใดปฏิบัติแล้วแล้วก็ สติจิตมันเต็มบริบูรณ์อิ่มและผ่อนวางได้เนี่ยเวลาท่องหนังสือเนี่ยท่องปลื้ดเลย แต่จะไม่มีผิดพลาดเลยแต่ถ้าท่องไปแล้วระยะหนึ่งจะเกินกำลังจะสุดๆแล้วเนี่ยเริ่มลิ้นพันๆกันนะเริ่มจะกึกกะกักแล้ว นะเพราะมันสุดไง เพราะเนี่ยถ้าเราดูมากแล้วมันเกิดก็ว่ามัน เราไปเพ่งมากเราไปวางสติไว้กับสัญญามากในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวางกับสัญญามากแล้วก็มันจำจนจะปวดหัวเนี่ยนะ ถ้าปล่อยวางไม่เป็นก็คอยย้ายสติมาที่สัมปชัญญะคราวนี้วิธีการฝึกก็คือว่าถ้าเราดูลมหายใจเราดูความรู้สึกที่ลมกระทบไปด้วยที่ปลายจมูก พอเข้าถึงจัดเข้าถึงความละเอียดหน่อยนึงลมละเอียดหน่อยเข้าไปเห็นใจเต้นเราดูใจเต้นเลยเพราะใจเต้นก็เป็นฐานกายลมก็เป็นฐานกาย ดูมากสติอยู่ไหนจิตอยู่นั่นจิตอยู่ที่ใจเต้นแล้วจนกระทั่งเห็นความเกิดดับของจิต ตัวนี้มันจะเริ่มแน่นเครียดแล้ว เราดูความรู้สึกให้ชัดเจนในความรู้สึกนะจากตัวผู้รู้แล้วก็มีความรู้สึกอย่างรู้อย่างหนึ่งก็คือจิตรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือความรู้สึก ที่อยู่ที่จิตแล้วก็ในความรู้สึกเราดูให้ชัดเจนถ้าเราดูในฐานกายถ้าเราดูลมหายใจเราก็ดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกให้ชัดเจนเข้าไป มันจะดับหยาบไปหาละเอียดมันจะวางไปเอง นะวางส่วนที่เป็นนามก็คือส่วนสัญญานั่นเองที่เป็นเจตสิก ส่วนของรูปนี้เราจะวางเราก็แทนที่เราจะไปดูลมอย่างเดียวเนี่ยเราก็ดูความรู้สึกที่ลมกระทบ นะเดี๋ยวมันจะวางไปเองแล้วก็ในความรู้สึกเบนไปทางความรู้สึกเรื่อยๆเหมือนตาชั่งแล้วก็ เอาความรู้สึกด้านขวาเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็พอนั่นแล้วก็มองให้ชัดเจนเข้าไปเรื่อยๆประเดี๋ยวมันสมดุลมันก็ดึงขึ้นมาด้วยอำนาจความหนักที่เท่ากันสมาธิเท่ากัน แล้วเราก็เน้นในความรู้สึกมันก็จะทะลุทะลวงโปร่งออกไปเองนั่นแหละ นะดูความรู้สึกนะเอาความรู้สึกติดไปด้วยเขาเรียกอาตาปีสัมปชาโนสติมามีความเพียรให้กิเลสเร่าร้อนมีสัมมัญญะมีสติทำความยินดีละให้พินาศก็คือการยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันยึดอยู่เราจะละวางด้วยกำหนดสติตรงสัมมัญญะในสัมมัญญะที่ชัดเจน